สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ จันทร์ที่ 18 มกราคม 2564 นะครับ 22:07 น.นะครับ คืนนี้ก่อนนอนก็อยากจะเก็บบันทึกประวัติศาสตร์ #ม็อบ18 มกราคม ไว้สักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับ รีวิวหนังสือภาพประวัติศาสตร์ ของไทย ที่ส่งร่วมรบกับสงครามโลกครั้งที่ 1 แล้วก็มีชัยชนะไปด้วยของสำนักพิมพ์ River Book นะครับรีวิวไว้ ครับโอเคครับเรามาดูม็อบ 18 กรกฎาคม ม็อบ 18 มกราครับ #ม็อบ18 มกราวันนี้ก็ขึ้นอันดับ 1วันนี้ก็ขึ้นอันดับเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ แฮชแท็กที่กำลังขึ้นอันดับคือขอคืนไม่ได้ขอทานแต่ว่าผมขอ เก็บ ประวัติศาสตร์ม็อบวันที่ 18ไว้หน่อยครับ 18 มกรา #ม็อบ18 มกรานะครับคุณลูกใหม่บอกชวนอ่านแถลงการทั้ง 10 ข้อของเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิ ประชาชนนะครับ แถลงการเยียวยาแรงงานผลกระทบจากเชื้อไวรัสโคโรนานะครับโอเค วันนี้แรงงานสร้างชาติไม่ให้มาหาราชคนใด วันนี้มีการชุมนุมเพื่อรัฐบาลเยียวยาแรงงานทุกกลุ่มอาชีพอย่างเท่าเทียม เพราะทุกคนต่างเดือดร้อนกันทั่วหน้านะครับอ๋อวันนี้มีที่ หน้าทำเนียบรัฐบาลนะครับ อุ้ย อันนี้เรียวเฟรมครับคุณเรียวเฟรม ประชาชนเดินทางให้กำลังใจนักกิจกรรมทั้ง4คนที่ถูกจับเมื่อเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมากำลังเด็ดหนามกุหลาบ ที่นำมามอบให้กำลังใจหลังจากถูกนำตัวจากกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนเพื่อส่งศาลปทุมวันเพื่อขออำนาจฝากขัง ระหว่างสอบสวนครับสส.ณัฐวุฒิบัวปทุมครับ แม้ล่าสุดตอนนี้ผู้ต้องหาทั้ง6ได้รับการประกันตัวแล้วแต่เรายังไม่ยอมรับกระบวนการที่ ไม่เป็นไปตามหลักกฎหมายและอาจรวมถึงการอุ้มหาย วันนี้แฮชแท็กอุ้มหายขึ้นอันดับหนึ่งนะครับ ในขณะเดียวกัน กับที่ต้องไม่ตกหลุมพรางที่เขาจะพยายามสร้างให้เกิดเหตุความรุนแรงขึ้น หนักแน่นและยืนหยัดในสันติวิธีและจนกว่าจะถึงวันนั้น อันนี้โควิดมีผลกระทบต่อประชาชนต่อแรงงานห้ามมีเงื่อนไขเยียวยาแต่อย่างสิ้น มันไม่ควรตั้งแง่กับประชาชนแรงงานควรได้ประโยชน์ 5,000 3 เดือนจากรัฐบาลเป็นเรื่องที่สมควรครับ 6 ชั่วโมงที่แล้วสน.พญาไทใช้แม่กุญแจล็อกเชือกธงชาติป้องกันการเปลี่ยน ธงชาติเป็นสีแดงครับ 11 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ผู้ที่ถูกจับที่สามย่านกำลังเดินทางไป ศาลแขวงปทุมวันรอให้ศาลสั่งประกันตัวครับ อันนี้12ชั่วโมงที่แล้ว ช่วยด้วยน้องขาดชีวะถูกจับอีก2คนนะครับที่สภ.สำโรงเหนือ เพจรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยไลฟ์สดที่สามหลวง ระบุข้อความปักหมุดช่วยด้วย ทั้งนี้มีเจ้าที่ตำรวจในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบประจำการไม่ทราบสาเหตุ ว่าทำกิจกรรมอะไรนะครับ อันนี้อ่านแล้วนะครับศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน หยุดอุ้มหาย11ชั่วโมงที่แล้วปล่อยตัวอาร์ตกาดวีโวหลังถูกคุมนาน48 ชั่วโมงฐานฝ่าฝืนพรบความสะอาดนะครับ อันนี้อะไรผบชน.ยังไม่มีการจับกุม ผู้ใดจากกรณีระเบิดหน้าจามจุรีสแควร์ แต่มีเบาะแสความคืบหน้ามากขณะที่แนวร่วมกลุ่มวีโวถูกลักพาตัวเป็นเหตุพื้นที่ในสมุทรปราการต้องให้ตำรวจภูธรภาคหนึ่ง สอบสวนข้อเท็จจริง7ชั่วโมงที่แล้วนะครับคุณสหายสำนักข่าวราษฎร 14:20 น.ผู้ต้องหา4คนที่โดนจับจากแยกสามย่านรับการปล่อยตัวจากศาลแขวงปทุมวันโดยวางเงินประกันคนละ 20,000 บาทครับ7ชั่วโมงที่แล้ว โตโต้ชวนลูกคอร้องเพลง รถติดขบวนของไฟเย็นนะศาลปทุมวัน พนักงานออฟฟิศก็คือแรงงานนะฟรีแลนซ์ก็คือแรงงาน ออกมาช่วยเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองจ้า ม็อบ18มกรามีคลิปอะไรบ้าง ลองดูแวบๆนะครับขอคืนไม่ขอทานสักนิดหนึ่งก็ได้ เยาวชนปลดแอกก็มาแจมด้วยนะครับเราทุกคนล้วนเป็นแรงงานถูกกดขี่เยาวชนปลดแอกขอสนับสนุนการลุกขึ้นทวงสิทธิ ที่แรงงานทั้งผองควรได้นะครับ ขอคืนไม่ได้ขอทาน เพราะเราทุกคนคือแรงงาน อันนี้อะไร27ตุลา2542นายชวนหลีกภัยได้ปล่อยสุนัขจำนวน4ตัวไล่กัดม็อบสมัชชาคนจน ที่มาเรียกร้อง ทำเนียบมากัดเกษตรกรที่มาเรียกร้องราคาพืชผลตกต่ำ เรามาทำข้อให้เรียกร้องนี้สำเร็จกันนะคะแล้วจะไม่ต้องมีประชาชนคนไหนบาดเจ็บแม้แต่คนเดียว ใช่อันนี้ตอนนั้นยังจำผมยังจำได้อยู่ ขอคืนไม่ใช่ขอทาน อันนี้มีการเรียกร้องตั้งแต่พฤษภาปี 63 นะครับ แต่ไม่รับความสนใจเยอะจากรัฐบาลชุดนี้จนมาถึงปี 64 ทุกคนให้ความสนใจนะคะ วันนี้จะกินอะไร อ่ะมาดูที่ม็อบแล้วกันนะครับ มาที่ม็อบกันต่อ อ่ะมองขึ้นไปนะครับแฟนรายการม็อบ18คุณป้าที่นอนขวางวันนั้นเมื่อวันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยวันนั้นคุณแกพูดว่าไงบ้างนะฮะ
เพื่อวันนั้นก็คือเพื่อ ว่ายายว่าทำแบบนั้นนะว่าเขาว่าไงบ้าง
เขา แถวแถวบ้านน่ะ
อ๋อเขาบอก
เขาถามไม่อายเหรอออกไปพวกพี่น้องบอกไม่อายหรอก
อ๋อ อืม
เพราะกูอยากจะประจานไปให้ทั่วโลกว่ามันรู้ว่าประเทศนี้ตำรวจทหารมันทำกับประชาชนแบบนี้กูก็ไม่รู้จะทำยังไงถึงจะ เอาชนะมันได้
อืมก็เลยต้องทำแบบนั้น
กูก็เลยต้องทำบ้าๆบอๆ
อ๋อ
อายนะอายทำไมจะไม่อาย
เพื่อวันนั้นก็คือเพื่อ ว่ายายว่าทำแบบนั้น
คุณป้าคนนี้ดังเลยนะ ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนครับเป็น มาดูข้างบนนี้ก่อนนะครับ5ชั่วโมงที่แล้วมีรายงานช่วง 14 นาฬิกา เจ้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบจำนวนมากจากสภ.ลำปางนำหมายค้นของศาลจังหวัดลำปางเข้าค้นสำนักงานของคณะก้าวหน้าจังหวัดลำปาง แต่ผู้ดูแลพบว่าหมายค้นระบุบ้านเลขที่ไม่ตรงกับสำนักงานทำให้ผู้ดูแลสำนักงานยังไม่อนุญาตให้เข้าค้นครับ 16:15 น. มีรายงานว่าตำรวจได้กลับมาค้น สำนักงานคณะก้าวหน้าจังหวัดลำปางใหม่อีกครั้งหลังจากแก้ไขบ้านเลขที่นะครับ ก่อนที่ตำรวจจะแสดงหมายเรียกของสภ.ลำปางในข้อหามาตรา 12 ให้กับนายพินิจทองคำนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ลำปางและวรรณพรหุตะโก วิทย์อดีตนักศึกษาม.ซึ่งตามไปค้นด้วยยังไม่ทราบสาเหตุจากเรื่องใด นี่ภาพหมายเรียกมาตรา 12 ของสภ.ลำปางที่ตำรวจส่งพินิจทองคำนักศึกษามท.ลำปางมีรายงานว่า มีผู้ถูกออกหมายเรียก5คน คาดว่าเกี่ยวกับการปิดป้ายผ้าวิจารณ์งบประมาณสถาบันกษัตริย์เปรียบเทียบกับงบโควิด บริเวณสภารัชดาเมื่อช่วงสิ้นปี 2563 ครับ อันนี้อะไร ไหนๆก็นั่งกินอาหารแล้วกันนะครับ คุณสุรัตน์ อันนี้ที่สภ.คลองหลวงนะ
กินเสร็จแล้วก็ถึงเวลา
คืนที่น้องอะไรนะ
ฟังเพลงเสร็จแล้วถึงเวลากินอาหารนะครับผมก็ได้แจกอาหาร
ที่โดนจับใช่ไหม
จริงๆไม่ว่าพี่จะนั่งหรือจะยืนมันก็ไม่ได้สร้างภาพว่าพี่เป็นคนดีกับประชาชนเลย
โอ้อันนี้คนรีทวีตไป 31,000 นะ
เพราะขนาดเวลาพี่จับนักศึกษามาพี่ยังเหมือนโจรเลยที่ลักพาตัวเข้ามา
ครับ ไม่รักไม่ต้องระวังติดคุกคุยคนรุ่นใหม่ในยุโรปเรื่องประชาธิปไตยใต้รัฐธรรมนูญ อ่ะวันนี้ก็คงจะหมดประเด็นประมาณนี้นะครับ อันนี้อะไรแหม่มโพธิ์ดำเมื่อวานถึงกับเรียกหน่วย Special Weapons and Tactics อย่าลืมเรียกหนุมานด้วย อ๋อที่สภ.บางแก้วนะเอาหน่วยสวาทมาเลย32 นาทีเพราะเราทุกคนคือแรงงาน นะครับม็อบ18มกราคม ขอคืนไม่ได้ขอทานนะมองย้อนลงไปสักนิดหนึ่งก็ได้ครับ4 ชั่วโมงที่แล้วประท้วงต่อองค์การสากลแรงงานที่จดหมายมาไม่เห็นด้วย กับขอคืนไม่ขอทานในการเข้าถึงเงินสะสมชราภาพตนเองในช่วงวิกฤตโควิด กับสำนักงานประกันสังคม นี่ฮะกลุ่มขอคืนไม่ขอทานนะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับสวัสดีครับ